ต้องต้องชมเด็กๆก่อนครับว่า เปิดต้นเกมเนี่ยในช่วงของฟีฟ่าเดย์เราได้มีการปรับแทคติก ว่าเราเรามีเวลาที่จะ ให้โอกาสนักเตะที่ไม่ได้ไปติดทีมชาติได้ซ้อมกันเด็กทำได้ดีตลอดทั้งสองสัปดาห์นะครับแล้วก็เด็กก็พยายามทำ ตามที่เราฝึกเข้าไปถึงแม้ว่าจะเสียประตูก่อนแต่เขาก็พยายามทำ นะครับอันดับแรกก็ต้องชื่นชมเด็ก
ครึ่งแรกมีปัญหาอะไรครับ ฟอร์มยังไม่ ฟอร์ม
จริงๆแล้วถ้าประเมินแบบแบบผู้สอนแบบโค้ชเนี่ยครึ่งแรกทำได้อยู่ครึ่งหลัง เพียงแต่ครึ่งแรกมันไม่เป็นสกอร์ ครึ่งแรกมันเสียประตูนะครับมันติดน้ำมันก็เลยทำให้ เด็กพยายามเล่นบอลในแนวลึกมากขึ้นพยายามเล่นบอลทะลุทะลวงแต่ว่ามันก็ติดน้ำ ทำให้
หลายคนสงสัยครับ
เเนี่ยไม่หนักมากนะครับแต่ว่ามันเป็นอาการที่กวนใจ ก็เอ่อถ้าลงไปแล้วเนี่ย จะสุ่มเสี่ยงกับการที่เอ่อ บาดเจ็บต่อเนื่องแล้วก็เรื้อรังนะครับก็เลยต้องให้ให้เขาพักนะครับ ประกอบกับอย่างที่บอกว่า น้องๆทุกคนทำงานกันอย่างหนักนะครับก็ก็เลย เหมือนกับมีตัวตายตัวแทนมาช่วยแบ่งเบาภาระเจด้วยก็เลยตัดสินใจให้เจพัก
ตอนนี้ฟอร์มนักเตะของ เริ่มจะเข้าฟอร์ม
ก็ฟุตบอลเอ่อฟุตบอลของของของผมเนี่ยถ้าใครติดตามจริงๆเนี่ยมันจะเป็นฟุตบอลที่เดินไปช้าๆนะครับมันเป็นฟุตบอลที่เป็นระบบ ที่จะค่อยๆใส่ความ เข้าใจนะครับมันอาจจะไม่พูดปาร์แต่ว่า แต่มั่นใจว่ามันจะดีขึ้นทีละนิดทีละนิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไป น่าจะไปไปพีคตอนท้ายฤดูกาล นี่คือฟุตบอลของผมแต่ณตอนนี้ก็ดีใจและถือว่าทำได้เร็วเนื่องจากว่าน้องๆทุกคนเนี่ย มีศักยภาพสูงมันก็เลยทำให้งานผมง่าย
ได้พูดว่า บีจีดีขึ้น
เปลี่ยนแปลงอันดับแรกปรัชญาการทำทีม แนวทางการเล่นก่อนชัดเจนว่าเราเปิดมาด้วยระบบ สี่ สาม สาม แล้วเราก็หลังจากจบเกมเทโรเราก็ได้มีการประชุมเลยว่า ต้องปรับเปลี่ยนนะด้วยคุณภาพของนักเตะด้วยคุณสมบัติของนักเตะเราเนี่ย ไม่ไม่สามารถ support ระบบ สี่ สาม สาม ได้อีกอร์ต้องไปเล่นปีก เจโรต้องมาเล่นปีกซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัด อันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนครับที่ที่เราปรับเปลี่ยนปรัชญาการทำทีมจาก สี่ สาม สาม มาเป็น สาม ห้า สอง ฟุตบอลในยุคสมัยนี้ทุกระบบ เอ่อมีจุดเด่นและก็จุดด้อยทั้งนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกนักเตะที่อยู่ใน squad เนี่ยแล้วก็ใช้ให้เขา ตรงตามความสามารถของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นก็ ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วระดับหนึ่งนะครับว่าทุกคนเนี่ยเล่นเป็นธรรมชาติมากขึ้นเขาได้เล่นหน้าเป้าเขาได้เล่นกองหน้าเขาได้เล่นหลังสามตัว ก็ดังนั้นผมไม่ยึดติดครับกับระบบนะครับไม่ยึดติดกับระบบแต่อันไหนที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จเพื่อองค์กรก็ก็เลือกสิ่งนั้น